โอเคครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอร์ส ICT นะครับผมที่จะเป็น EP ที่ 1 นะครับ ซึ่งในคอร์สนี้เนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนแล้วกันครับ ในส่วนของการปูพื้นฐานเนี่ย พื้นฐานจะมีทั้งหมดประมาณ 4 คลิปนะครับ ซึ่ง 4 คลิปนี้ผมจะอัปโหลดให้ดูฟรีทาง YouTube ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆใน YouTube สามารถได้ดูด้วยนะครับ จะได้เข้าใจความแตกต่างของ ICT กับ SMC เนาะว่ามันต่างกันยังไงนะครับ รวมถึงการดู Price Delivery นะครับที่มันจะมีการส่งมอบราคาในรูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็การเคลื่อนที่ของ liquidity ว่าจากไหนไปไหนนะครับ การวาด liquidity ต่างๆนะครับว่าจุดไหนนะครับ swing ตรงไหนที่จะเป็น liquidity ได้บ้างนะครับ จุดไหนที่น่าจะมี SL ของรายย่อยอยู่เยอะนะครับ อะไรประมาณนั้น แล้วก็ เรื่องสุดท้ายที่เป็นการปรับพื้นฐานไอ้ก็เป็นเรื่องของการดู price rebalance นะครับ การที่ราคากลับมาที่ FVG ต่างๆนะครับ แต่ละรูปแบบเนาะมันมีชื่อเรียกต่างกันยังไง แล้วก็วิธีการนำมาใช้งานต่างยังไงนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่สมัคร IB เข้ามาก็ลงไปเรียนกันต่อใน part ข้างล่างแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของจุดเข้าละนะครับ ว่าเราจะเข้าเทรดกันยังไงนะครับ ประมาณนั้นเนาะ มาเข้าสู่คาบแรกกันเลยดีกว่าครับ ICT เนี่ยคืออะไรแล้วก็มีความแตกต่างนะครับจาก SMC ยังไงนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยผมอยากให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าส่วนตัวแล้วด้วยเพจของเราหรือว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับถ้าคุณเคยติดตามมานานแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วผมเทรด SMC มาก่อนนะครับซึ่งถามว่าบางคนจะถามผมแบบยิงคำถามเลยว่าอะไรมันดีกว่าโค้ชอะไรเงี้ยผมอยากจะบอกว่า มันมีความเก่งคนละด้านกันเลยอ่ะ ผมเรียกว่างี้ดีกว่าครับว่า ICT เนี่ยครับมันเป็น เทคนิคที่สามารถจับจุดการเคลื่อนที่ของตลาดแม้กระทั่งแค่ในช่วงเวลาสั้นๆใน 1 นาทียังได้เลยนะครับแต่ SMC เนี่ยครับจะเป็นการดูภาพใหญ่แล้วก็ดูว่าโครงสร้างราคามีการวิ่งยังไง แล้วก็เก็บจุดกำไรนะครับหรือว่าเก็บจุดเข้าในจุดที่ราคากลับตัวแล้วยิงไปให้ไกลๆนะครับเรียก RR เอาเช่น SMC เนี่ยอาจจะเก่งนะครับในช่วงของการที่ราคาเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมเป็นโครงสร้างขาขึ้น แล้วก็ย่อลงมามากกว่า 50%นะครับเป็น premium discount เนาะอาจจะเป็นขา major ต่างๆที่เราวิเคราะห์กันมาแล้ว และ SMC ก็มาจับจังหวะจุดกำไรเล็กๆแถวนี้ใช่ไหมครับเนี่ยแล้วยิงขึ้นไปหา high เดิมนะครับทำให้ RR มันค่อนข้างสูง แต่อย่างที่บอกครับว่าการจะได้setup คุณภาพแบบนี้ใน SMC นะครับบางครั้งต้องใช้เวลารอเป็นสัปดาห์เลยนะครับหรือว่าหลายวันเลยกว่าที่เราจะได้ภาพดีๆแบบนี้ แต่ทีนี้ถามว่า ICT เนี่ยมีแบบวันที่ไม่ได้เทรดไหมก็มีเหมือนกันนะครับมันไม่ใช่เป็นระบบอะไรที่ดีกว่าขนาดนั้น เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมอยากให้เรียนคอร์สนี้เป็นเพื่อการศึกษาหรือเพิ่มมุมมองในการเทรดให้เรามีอาวุธติดมือมากขึ้นเวลาเราไปเจอกราฟในรูปแบบต่างๆ ว่าเอ้ยตอนนี้เราเทรดแบบ SMC ได้นะ หรือว่าเฮ้ยวันนี้มันเข้าเงื่อนไข ICT นะเราสามารถอ่านกราฟในรูปแบบ ICT ผสมไปด้วยได้นะครับ เพื่อเราจะได้เพิ่มโอกาสทำกำไรในรายวันมากขึ้นนั่นเองประมาณนั้นเนาะ โอเค มาดูเรื่องความแตกต่างครับความแตกต่างเพื่อนๆน่าจะพอเห็นภาพกันแล้วว่า SMC เนี่ยจะใส่ใจเรื่องของโครงสร้างราคาใช่ไหมครับว่าโครงสร้างราคามีการเบรกขึ้นนะครับเป็นขาขึ้นหรือว่ามีการ CHoCH ลงเป็นโครงสร้างขาลงอะไรเงี้ยครับ แต่ ICT ครับจะไม่ได้ให้ความสนใจด้านโครงสร้างเป็นพิเศษขนาดนั้น แต่สิ่งที่เขาสนใจครับคือการเคลื่อนที่ของราคาว่าราคามีการเคลื่อนที่ไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิด indicator ที่ผมใช้ไปก่อนเนาะ อ่ะ ยกตัวอย่างครับผมจะลองย้อนเวลาไปดูนะ ลักษณะของ ICT ครับจะมีการเชื่อว่าราคาจะวิ่งเข้าไปหา liquidity นะครับหรือวิ่งเข้าไปหาจุดที่มีคนเข้า sell เข้า buy ติดออเดอร์เยอะอยู่นะครับมีคนแบบว่าเปิดออเดอร์ทิ้งเอาไว้นะครับลองนึกภาพนะ ผมยกตัวอย่างนะครับ วันนี้เราอยู่ในวันพฤหัสที่ 22 นะครับ ลองดูวันด้านล่างเนาะวันพฤหัสที่ 22 ใช่ไหมครับ ทีนี้เพื่อนๆลองดูวันก่อนหน้าของเราครับ คือช่องก่อนหน้าตรงนี้นะช่องนี้จริงมันควรจะเข้าเป็นวันศุกร์ที่ 23 เนาะอ่ะสมมติว่าเราอยู่ศุกร์ 23 นะครับ นี่คือวันก่อนหน้า คือวันพฤหัสที่ 22 ครับ เราเห็นไหมว่าวันในวันพฤหัสก่อนหน้านะครับ มันจะมีจุดยอดเห็นไหมครับ เช่นยอดสูงสุดของวันพฤหัสตรงนี้ ยอดต่ำสุดของวันพฤหัสตรงนี้นะครับ เอาแค่นี้ก่อน ไอ้พวกข้างในลองแบบช่างหัวมันก่อน เอาง่ายๆแค่นี้ก่อน ลองจินตนาการตามผมนะครับ วิธีการอ่าน ICT เนี่ยครับเขาจะไม่ได้มองว่าโครงสร้างเป็นขาลงหรือไหลลงมายังไง แต่เขาจะมองว่าบนยอดตรงนี้ครับมีออเดอร์ sell ของรายย่อยเนี่ยเข้าไว้เยอะ เพราะว่าคนที่เขาเข้า sell อะครับ ถ้าทุกคนเข้าใจกันเนาะ คนที่เข้า sell อะครับเขาต้อง SL เอาไว้เหนือจุด high ใช่ไหมครับ เนี่ยต้องมีออเดอร์ sell ตรงนั้นอยู่เยอะใช่ไหมครับ คนที่เปิดข้างล่างนี้ก็เหมือนกันครับ ตรงนี้ก็จะมีการเปิด buy ทิ้งเอาไว้เหมือนกันเนี่ยที่ไส้เหล่านี้จะมีออเดอร์ buy ทิ้งอยู่ รวมไปถึงการที่จะมีคนแบบว่าตั้ง sell stop ตามด้วยนะ ถ้าสมมติว่าราคาร่วงลงมาเงี้ย คนก็จะอาจจะแบบเปิด sell ตามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ เปิด sell ตามลงไป หรือว่าด้านบนก็มีคนที่จะรอให้มันเบรกแล้วก็ buy ตามขึ้นไป เพราะว่าหลายคนเนี่ยครับที่ใช้ ICT เนี่ยครับหรือว่าไม่ได้ใช้ ICT เนี่ยแล้วแบบศึกษามาบ้างแล้วนะเขาจะรู้ว่าโซนหลายโซนเนี่ยมักจะแหกก่อน แล้วก็จะใช้วิธีการเล่นแบบ SNR แล้วก็คือเปลี่ยนจากแนวต้านกลายเป็นแนวรับใช่ไหมครับ แหกแนวต้านไปแล้วก็ลงมาเป็นแนวรับระบายขึ้นไปใช่ไหมครับ ด้านล่างนี่เป็นแนวรับก็คือแหกลงไป ย่อขึ้นมาแล้วก็ sell ลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทีนี้ครับในสไตล์ ICT เนี่ยเราจะเชื่อว่าก่อนที่ราคาจะกลับตัวครับ ราคาจะต้องมีการเก็บน้ำมันนะฮะไม่เชิงเก็บน้ำมันดีแล้วว่าไง เก็บเชื้อเพลิงนะครับ หรือว่ามีการแบบลงลงหรือขึ้นไปกว่าสภาพคล่องก่อนจะกลับตัว เช่น ถ้าราคาเขาจะกลับตัวขึ้นนะครับเขาจะไม่กลับตัวขึ้นโดยทันที เขาจะต้องลงไปเคลียร์จุดที่มีคน buy มาก่อน เนี่ย เช่นมีคน buy ตรงนี้ใช่ไหมครับ เขาจะเคลียร์คน buy ตรงนี้ก่อนให้แพ้ก่อน แล้วค่อยกลับตัวขึ้น กลับกันถ้าเกิดว่าราคาจะ sell นะครับ ราคาอยากจะร่วงลงเนี่ยเขาต้องขึ้นไปเคลียร์คน sell ก่อน ปุ๊บเราค่อยลงนะครับ เพราะงั้นเป้าหมายของราคาแต่ละวันคือวิ่งไปหา high low ของวันก่อนหน้า อะไรประมาณนี้นี่ผมเป็นการแบบว่าพูดให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะ ให้แบบทุกคนสามารถเข้าใจได้ตรงกันว่ารูปแบบการเคลื่อนที่ราคาเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะอ่ะลองดูครับ นี่คือวันศุกร์ที่ 23 เนาะลองดูราคามันขยับตัวนะครับ เห็นไหมราคาวิ่งขึ้นไปหาอะไรครับไปหา high ของวันพฤหัสนี่คือวันศุกร์นะครับศุกร์ที่ 23 นะครับแล้วราคาวิ่งไปไหนครับ วิ่งไปหา high ของวันพุธหรือวันพฤหัสเนี่ยวันถือว่าเป็นวันพฤหัสแล้วกันครับอยู่ในช่องนี้เนาะประมาณนี้นะครับนี่คือวันศุกร์เพราะงั้นนี่คือ high วันพฤหัสนะครับราคาวิ่งเข้าไปชน high วันพฤหัสครับแสดงว่ามันขึ้นไปเคลียร์คน sell แล้วครับมีโอกาสที่ราคาจะกลับตัวลงนะครับมีโอกาสที่ราคาจะกลับตัวลง โมเดลของการเทรดเขาจะเป็นลักษณะของการแบบว่า เชื่อว่าราคาเคลียร์ฝั่งไหนแล้วราคาจะมีการกลับตัวในฝั่งนั้นนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับพอเราอยู่ในวันต่อไปนะครับ เราก็จะมีการมองมุมมองในลักษณะของวันต่อไปว่าอ่ะนี่คือ high ของวันก่อนหน้า low ของวันก่อนหน้าก็อาจจะเป็นตรงนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าวันนี้ราคาจะร่วงลงนะครับ ก็อาจจะต้องขึ้นเหนือ high เมื่อวานไปอีกนะครับแล้วค่อยลงนะครับ เพื่อเป็นการเคลียร์สภาพคล่องนั่นเอง หรือว่าเป็นการเคลียร์ออเดอร์ของรายย่อยออกก่อนแล้วค่อยกลับตัวลงนะครับ ถ้าวันนั้นไม่ไปไหนเลยนะครับ เราก็จะไม่ได้เทรดนั่นเองอ่ะยกตัวอย่างนะครับ เคสนี้ครับราคามีการขึ้นไปเคลียร์ด้านบน แสดงว่าคนที่ sell มาจากตรงนี้ sell จากตรงนี้ sell จากตรงนี้แหกหมดแล้วนะครับเนี่ยเกลี้ยงโดนเคลียร์เกลี้ยงเลยครับ เราก็จะมองว่าเดี๋ยวราคาก็จะกลับตัวลงนะครับ ก็คือมองให้ราคาขึ้นไปเคลียร์ออเดอร์ของรายย่อยออกก่อนแล้วค่อยกลับตัวนั่นเองอะไรประมาณนี้นะครับ โมเดลการเข้าเทรดมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่งจะทำยังไงเราจะจับจุดเข้าตรงไหนเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน อันนี้เนี่ยให้เห็นโมเดลหรือว่าให้เห็นลักษณะวิธีการเคลื่อนที่ของมันก่อน แล้วก็จะเห็นได้เลยว่าวิธีการมองนะครับเขาจะมองการทะลุนะครับ ไม่ใช่เป็นการไปต่อนะแต่จะมองเป็นการมองฝั่งตรงข้ามครับ เช่นถ้าทะลุขึ้นมอง sell ทะลุล่างมอง buy นะครับ มันจะเป็นการมองสลับด้านกันเลย ต่างกับ SMC ตรงที่ว่าถ้าเป็น SMC จะมองว่านี่เป็นเทรนขาขึ้นนะ เนี่ย break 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 buy ขึ้นใช่ไหมย่อลงมาแล้วต้องเปิด buy ต่อขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะให้ดูจุดเข้าหรือความแตกต่างแล้วกันนะ โดยสรุปเลยนะครับของบทนี้ความแตกต่างของ SMC และ ICT ครับ ถ้าคุณเป็น SMC คุณจะมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นเบรกขึ้นใช่ไหมครับ ย่อมาถึงนี่ แล้วก็เบรกขึ้นไปใช่ไหมครับ เพราะแผนคุณก็คืออาจจะต้องลงมาเปิด buy ดีมง demand ว่าไปใช่ไหมครับTP ที่ยอดเดิมนะครับ ถ้าเป็นสาย ICT นะครับ คุณอาจจะได้จุดกลับตัว แถวๆนี้สมมุตินะยังไม่กลับตัวสมมติกลับตัวละเราราคาเด้งขึ้นมาแป๊บหนึ่งโอเคเด้งขึ้นมาละ ถ้าเป็นสาย ICT นะครับ คุณจะเข้า sell ตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะเล่นสวนกันนะ SMC จะมอง buy ขึ้นไปจนถึงยอดนู้น แต่ ICT จะมองว่าราคาจะลงมาที่ liquidity pool ตรงนี้อ่ะหรืออาจจะมองมาที่ SL ของสาย SMC ครับอ่ะก็คือตรงนี้ ว่าต้องลงมาเคลียร์ SL แถวนี้นะครับอ่ะลองดูนะ เห็นไหมครับICT จะเป็นการมอง sell หรือมองสวนคือถ้าเป็น SMC นะ จะมองตรงนี้เป็นเบรกใช่ไหมครับ เป็น BOS up ก็คือมองว่ารอ buy นะครับแต่ถ้าเป็น ICT จะมองตรงนี้ว่าเป็นการหลอกกิน SL นะครับ เป็น buy stop liquidity เนาะ BSL นะครับ แล้วก็ sell ลงมานั่นเอง นี่คือความแตกต่างนะครับ จะเห็นได้ว่า bias วิธีการมองจะคนละเรื่องกันเลย เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เข้ามาเรียนวิดีโอคอร์สชุดนี้นะครับ อยากให้ทิ้งสิ่งเดิมที่รู้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าคุณยังมองภาพเดิมอยู่เนี่ย น่าจะเกิดอาการสับสนแน่นอนนะครับ เพราะว่าแค่มุมมองก็แตกต่างกันแล้วนะครับ อันหนึ่งบอกให้ buy อันหนึ่งบอกให้ sell แล้วเดี๋ยวคุณจะมั่วเอาได้นะครับ ก็คืออยากให้ทิ้งเรื่องเดิมไปก่อนอ่ะนะครับสำหรับบทแรกก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในบทที่2นะครับ ผมจะไปพาไปดูว่า Delivery นะครับ การเคลื่อนที่ของมันเนี่ยครับ มีการวิ่งจากไหนไปไหนยังไงนะครับ เราไปเจอในคลิปที่ 2 ครับผม